วันนี้ผมมีของอร่อยที่กินแล้วไม่อ้วนมาแนะนำเพื่อนๆกัน ซึ่งนั่นก็คือเกเน่ธัญพืชกราโนล่าบาร์ที่สามารถทานแทนมื้อเช้ามื้อกลางวัน มื้อเย็นมื้อดึกหรือแม้กระทั่งใช้เป็นของทานเล่น เพราะว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมก็น่าจะดูการ์ตูน ดูซีรีส์หรือแม้กระทั่งเล่นเกม และในช่วงเวลาเหล่านั้นเพื่อนๆก็น่าจะกินขนมไปด้วย ผมก็เลยขอแนะนำเกเน่ มีแคลอรี่ต่อซองเพียงแค่ แปดสิบ แคลเท่านั้น และที่สำคัญเกเน่นะหาซื้อง่ายมากๆ เพราะว่ามีขายทั้งเซเว่นโลตัสแล้วก็บิ๊กซีทุกสาขา และถ้าเกิดว่าใครไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถสั่งซื้อ online ได้ที่แอป Shopee หรือว่า Lazada อีกด้วย และที่สำคัญเกเน่นั้นมีหลายรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตชาเขียวรสสตรอเบอรี่ และแถมยังมีหลายผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆได้เลือกทานกัน ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารและก็สอบถามเพิ่มเติมนะฮะ ได้ที่ Facebook เกเน่หรือว่า แอทเกเน่สแน็ค ยังไงก็อย่าลืมไปลองกันนะฮะ กับขนมที่ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ เกเน่ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ โดยเนื้อหาในคลิปนี้นั้นก็จะเป็นสปอยมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสิบสี่ โดยมังงะในตอนนี้นั้นมีชื่อตอนประมาณว่าชีวิตของนักแสดง โดยภาพเหตุการณ์ในตอนนี้ก็จะเป็นฉากที่ลูฟี่ตกลงมาสู่ท้องทะเลในขณะที่ไคโดนั้นกำลังเฝ้ามองดูอยู่ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นจู่ๆเป่าหวง เธอนั้นก็ได้แจ้งไคโดนะว่าในตอนนี้พบตัวแล้วว่าโมโมโนสุเกะนั้นอยู่ที่ไหน ไคโดก็เลยบอกเป่าหวงไปว่าในตอนนี้น่ะให้แจ้งไปทางทั่วเกาะอนิชิมะเกี่ยวกับผลการต่อสู้ ระหว่างเขาและก็ลูฟี่ที่อยู่ที่ดาดฟ้า ส่วนทางด้านยามาโตะในตอนนั้นเธอนั้นก็กำลังต่อสู้ และก็มุ่งหน้าไปด้านบนเพื่อไปต่อสู้กับไคโด ส่วนทางด้านฝ่ายโมโมโนสุเกะในตอนนั้นจู่ๆโมโมะเขานั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าดูเหมือนตอนนี้น่ะฉันจะไม่ควรตายสินะ ซึ่งจากคำพูดของโมโมนี่มันก็น่าสนใจนะฮะ เพราะว่าก่อนที่โมโมนี่จะพูดคำนี้ก่อนหน้านี้โมโมโนสุเกะนั้นก็ได้เปิดอ่านสมุดบันทึกของโอเด้ง มันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าสิ่งที่โมโมนั้นอ่านเนี่ยมันมีเนื้อหาหรือว่าความหมายอะไรเกี่ยวกับตัวของเขา และเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่เวทีหลัก ซึ่งในตอนนั้นชอปเปอร์และควีนนั้นก็ได้ต่อสู้กัน แล้วก็ได้มีฉากที่ชอปเปอร์นั้นคิดนะว่าก่อนหน้านี้ซีซ่านั้นก็ได้บอกชอปเปอร์เอาไว้นะว่าเขาสามารถช่วยให้ชอปเปอร์นั้นทำให้เอฟเฟกต์ของ Rubber Ball อยู่ได้นานมากกว่าสามนาที ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะว่าในตอนนี้ชอปเปอร์นั้นสามารถใช้พลังของ Rubber Ball ได้เกินสามนาทีหรือไม่ และก็ในตอนนี้มาโก้นั้นหายไปไหนทำไมถึงให้ชอปเปอร์นั้นมาต่อสู้กับควีน ส่วนทางด้านเป่าหวงในตอนนั้นก็ได้ประกาศผลการต่อสู้ของไคโด แล้วก็บอกให้ทุกคนนั้นยอมจำนนแล้วก็ยอมเป็นลูกน้องของไคโดซะ ส่วนทางด้านคาจูโร่ในตอนนั้นเขานั้นก็ได้มาถึงที่โมโมโนสุเกะนั้นอยู่ และในหน้าสุดท้ายของตอนไคโด เขานั้นก็ได้มาถึงที่โมโมโนสุเกะนั้นอยู่เช่นเดียวกัน แล้วก็ได้ใช้กระบองของเขานั้นโจมตีไปที่โมโมโนสุเกะ แล้วก็สปอยสุดท้ายนั่นคืออาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆที่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี